อย่าหวั่นไหว อย่ากังวล ยืนบนแนวทางที่ถูกต้อง ผมช่วงหาเสียงให้กับทางฝั่งเขต 2 มีคนโทรมา น้องสาธร นี่ถ้าไม่เอาเบียร์ลงมาแล้วนี่ ผู้แทนนี่แพ้แน่ๆ ผมบอกว่า ขอบใจกันที่เป็นห่วง แต่แนวทางผมไม่ซื้อเสียง แพ้คือแพ้ แต่ผลสุดท้ายก็ชาวบ้านยอมรับแนวทางการทำงานของเรา บางพื้นที่อาจจะมีแพ้จริง แต่ในทุกพื้นที่มีคนที่หัวใจแกร่งแบบเรา เพราะนั้นอย่าหวั่นไหว ใครโทรมาแล้วตกใจ อีไม่ได้เสียง อึ้งกลัวกูอีแพ้ ไอ้นั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่ทิ่มตำใจเธอในวันที่เธอได้รับความไว้วางใจ ยึดแนวทางที่ถูกต้อง ผมบอกหลายคนว่า วันหาเสียงเติ้นนึกภาพว่าเติ้นเหนื่อยแค่ไหน แต่ถ้าวันที่ชาวบ้านยอมรับพวกเราเข้าไปทำงานเนี่ย จะเหนื่อยกว่านั้นหลายเท่า เหนื่อยกว่านั้นหลายเท่า ผมบ้านๆ สไตล์บ้านๆ ค่ำไหนนอนนั้น เดินทางไปแก้ปัญหาเครือข่ายภาคประชาชน ค่ำไหนนอนนั้น ไปรับรู้ปัญหานะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ได้บอกได้เล่าพวกเราว่าให้ยึดแนวทางที่ถูกต้องชัดเจนนะครับ เงินเป็นปัจจัยที่อาจจะสำคัญ แต่เงินไม่ใช่เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราชนะได้ แต่ตัวนี้ การบอก การให้ความจริงใจคน ความสุภาพเรียบร้อย เอาใจไปแลกกับใจ เพราะพวกเราตั้งใจมาเพื่อสร้างตรังให้ดังกว่าเดิม